สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ นายกรัฐมนตรีของไทยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมีทั้งหมด 29 คน มีทั้งนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง การแต่งตั้ง แล้วก็มาจากการทำรัฐประหาร วันนี้เราจะไปดูว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากการทำรัฐประหารมีใครบ้าง เราไปดูกันนะคะ คนที่ 1 พลเอกพญาพหลพลพยุหเสนา มาจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2476 ยึดอำนาจจากพญามโนปกรณ์นิติธาดา นายกรัฐมนตรี คนที่ 2 นายควงอภัยวงศ์ มาจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2490 ซึ่งนำโดยพลโทผินชุณหวัณ ยึดอำนาจรัฐบาลของพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์ นายกรัฐมนตรี แล้วให้นายควงอภัยวงศ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป คนที่ 3 จอมพลป.พิบูลสงคราม มาจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2491 โดยคณะนายทหารเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2490 จี้บังคับให้นายควงอภัยวงศ์ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และมอบอำนาจต่อให้จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่ 4 นายพจน์สารสิน มาจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2500 นำโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ยึดอำนาจจากรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม แล้วมอบให้นายพจน์สารสินเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่ 5 จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ มาจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2501 ยึดอำนาจรัฐบาลของจอมพลถนอมกิติขจร คนที่ 6 จอมพลถนอมกิติขจร ทำการรัฐประหารเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2514 ซึ่งจอมพลถนอมยึดอำนาจรัฐบาลของตนเอง เนื่องจากรัฐบาลไม่สามารถควบคุมเสียงสมาชิกผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งได้ คณะรัฐประหารได้เรียกคณะของตนเองว่าคณะปฏิวัติ โดยมีจอมพลถนอมกิติขจรเป็นหัวหน้า คนที่ 7 นายธานินทร์ไกรวิเชียร มาจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 ซึ่งนำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ ยึดอำนาจรัฐบาลของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชแล้วให้นายธานินทร์ไกรวิเชียรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คนที่ 8 นายเกรียงศักดิ์ชมนันท์มาจากรัฐประหารเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2520 ซึ่งนำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ ยึดอำนาจรัฐบาลของนายธานินทร์ไกรวิเชียร แล้วให้นายเกรียงศักดิ์ชมนันท์เป็นนายกรัฐมนตรี คนที่ 9 พลเอกสุจินดาคราประยูรมาจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2534 ซึ่งนำโดยพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ยึดอำนาจรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุณหวัณ แล้วให้พลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่ 10 พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2549 นำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ยึดอำนาจรัฐบาลของพลตำรวจโททักษิณชินวัตร และได้มอบหมายให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คนที่ 11 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มาจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร ยึดอำนาจจากนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล นายกรัฐมนตรีรักษาการในขณะนั้น โดยกองทัพไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งภายหลังได้จัดตั้งเป็นคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.อันมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร โค่นนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล นายกรัฐมนตรีรักษาการ นับเป็นรัฐประหารครั้งที่ 13 ในประวัติศาสตร์ไทย นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลเข้ารักษาการนายกรัฐมนตรี โดยมาจากการคัดเลือกลงมติจากคณะรัฐมนตรีที่เหลือรอดจากคดีโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสี เข้ารักษาการวันที่ 7 พฤษภาคม 2557 ส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดให้พ้นสภาพการเป็นนายกรักษาการ สิ้นสุดลงวันที่ 7 พฤษภาคม 2557 วันเดียวกัน รัฐประหารดังกล่าวเกิดขึ้นหลังวิกฤตการณ์การเมืองซึ่งเริ่มเมื่อเดือนตุลาคม 2556 เพื่อคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม และอิทธิพลของนายทักษิณชินวัตรในการเมืองไทย หลังรัฐประหารพุทธศักราช 2549 มีการประกาศให้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 สิ้นสุดลงยกเว้นหมวด 2 คณะรัฐมนตรีรักษาการหมดอำนาจ ตลอดจนให้ยุบวุฒิสภา จนเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2557 มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2557 ซึ่งให้มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติทำหน้าที่แทนรัฐสภา วันที่ 21 สิงหาคม 2557 สภามีมติเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี หลายประเทศประณามรัฐประหารครั้งนี้ ส่วนในประเทศไทยมีการตอบสนองทั้งยินดีและต่อต้าน